แล้วคนอื่นไม่ต้องไปยุ่ง ยุ่งเลย พาเขาชิบหายหมดนะครับ ไม่ต้องไปโยกครับ เอาไปเลย หมดมากหมดน้อยนะครับโอ้โธ่ถ้าหมดเสียแค่ล้านเดียวนี่ ผมถือว่าถูกนะ ผมถือว่าถูกนะครับถือว่าถูก ผมจะบอกนะ เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายมันจะเหมือนคดีไอ้บอสกระทิงแดง ฝ่ายรถ บี เอ็ม จะไปช่วยค่ารักษาพยาบาลไปที่โรงพยาบาลแต่ว่า ไม่ได้มีโอกาสได้พบกับทางญาติ ไม่ได้มีโอกาสพบกับคุณลุงคุณป้าได้ นะฮะผมเข้าใจ นะครับ ก็เพราะ มันมีการไปโพสต์ขู่ไง ว่ามีมือข้าวหลาม รับจ้างจะไปเก็บคุณกันจอมพลัง ลุงกับป้าเขาคนบ้านนอกบ้านดอนนะ เปรียบเหมือนกับ คุณพ่อคุณแม่พ่อกับแม่ผมมาจากนครสวรรค์นะ ขนาดมีกันจอมพลังซึ่งมีชื่อเสียง ไปช่วยแล้ว ยังมีคุณเต้ ออกมาบอก เฮ้ยมันมีมือข้าวหลามรับงานไปแล้วนะ ห้าแสน จะเก็บกันจอมพลัง ให้หยุดลุงกับป้าเขาก็กลัวตายเลย ถึงเจ้า พีท จะไปด้วยความหวังดีเขาก็กลัว นายกเบี้ยวจะไปเขาก็กลัว ครับเขาไม่อยากให้เข้าใกล้ตัวแล้วครับ โอกาสจะไปเจรจาไม่มีครับ และหมอเนี่ย เขาเป็นผู้รักษาไข้ หมอโรงพยาบาล เขาเป็นผู้รักษาไข้ เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปรับเงินคุณได้หรอกครับ ผมรู้ว่าคุณอยากให้เรื่องมันจบอยากจะไปชำระค่ารักษาพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องนี้จะจัดการให้จบสงสารลุงกับป้าคนบ้านนอกบ้านดอนนะ ผมที่พูดอย่างนี้คือผมมันคนต่างจังหวัดคนบ้านนอกบ้านดอนไงนะครับ อย่าไปเสียดายเงิน เวลามันเกิดเรื่องเข้ามามันมีเรื่องเข้ามาอย่าใส่ยาดายเงินนะครับ แนะทางออกสุดท้ายให้นะครับ เอาเงินแม่ไปฝากกับไว้กับร้อยเวรเลยถ้าเป็นผมนะ ผมเอาเงินไปฝากไว้กับร้อยเวรเลยขอความกรุณาร้อยเวรหน่อยเพราะว่า คุณจะต้องดำเนินคดีผมแล้วผมไม่มีตัวกลาง จะใช้ใครไปคุยมันก็ลำบากแล้วนะครับ ไปฝากทิ้งไว้เลยถ้าเป็นผมฝากไว้เลยล้านบาทร้อยเวรครับช่วยประสานคุณลุงคุณป้าหน่อยเขาต้องมาพบร้อยเวรอยู่แล้วไปซื้อรถสภาพที่มันดีกว่าเก่าหน่อยก็ได้นะครับรถเพราะว่ารถคุณลุงคุณป้าเขาใช้มาสิบปีแล้วนะสิบปีแล้วแต่เขาใช้ถนอมถนอมรถมันก็ยังดูดีใหม่นะ ไปซื้อรถ ใหม่ไปเลยไม่ต้องไปซ่อมหรอกเยียวยาจิตใจเขาเดี๋ยวลุงกับป้าหายดีหมอให้ออกจากโรงพยาบาลจะได้ขับกลับบ้าน รถซ่อมไม่มีใครเขาอยากใช้หรอกครับ รถซ่อมไม่มีใครเขาอยากใช้ครับ ขับเสียศูนย์หรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับ ถ้าเป็นผมนะ ไองานเนี้ยจบ นะครับจบโดยไม่ถึงล้านบาทไม่ถึงล้าน ค่ารักษาพยาบาลนอนในโรงพยาบาลนะ กระดูก หักเนี่ยนอนโรงพยาบาลก็ประมาณสิบห้าวันหมอจะให้นอนประมาณสิบวันสิบห้าวันคือถ้าอาการมันฟื้นตัวก็ออกมาพักรักษาตัวต่อที่บ้านนะครับ ผมตีให้เลยนะประมาณห้า ห้าแสนนะครับ ลดอีกก็ประมาณห้าแสนล้านบาท ในเมื่อท่านรวยเนี่ย วางเงินไปเลยถ้าเป็นลูกผมนี่ผมให้ไปเลยนะ นะครับ ถ้าเป็นลูกผมนี่ผมให้ไปเลย เออ มันยังไม่ใช่ว่า เป็นเรื่องไม่ใช่มันเอาไม้เบสบอลไปตีเขาหรือเอาข้าวหลามไป กดกระบาลเขานะครับ มันเป็นเรื่องของอารมณ์ที่ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ไม่งั้นเรื่องมันไปใหญ่ อย่าไปขี้เหนียวนะครับได้ไม่คุ้มเสีย นะครับได้ไม่คุ้มเสียลูก นะครับ เป็นผมนะเอาไปเลยล้านบาทเนี่ยวางเลยนะครับร้อยเวร น้องช่วยจัดการให้ผมหน่อยเถอะเดี๋ยวผมจะประกาศนะครับผมพร้อมเป็นเจ้าของไข้รักษาเยียวยาทุกอย่างเลยนะครับ <coughs> ถ้ามันเกินเดี๋ยวผมมาจ่ายเพิ่มให้ รถก็ดูเลยเต็นท์รถไหนยี่ห้อไหนที่ลุงเขาอยากได้อะยี่ห้อตามที่ลุงเขาใช้อยู่แหละนะครับ เขาใช้มาสิบปีก็ไปซื้อรถสภาพห้าปีรถสภาพอย่างนั้นผมว่าไม่เกิน สี่ห้าแสนครับ ไม่ต้องไปซ่อมมันยืดเยื้อครับ แล้วเรื่องคดี ศาลท่านก็จะได้ พิจารณาได้ง่าย นะครับ แล้วก็ ออกมาขอโทษเขาหลังจากที่เขาหายแล้วก็ได้นะครับ อ่ะ มันน่าจะจบนะเรื่องนี้นะครับมันน่าจะจบผมแนะนำไปแล้วนะครับ ท่านนายกเบี้ยวคุณพีท นะฮะ ไม่ต้องไปโยกครับเอาไปเลย หมดมากหมดน้อยนะครับโอ้โหถ้าหมดเสียแค่ล้านเดียวนี่ ผมถือว่าถูกนะ ผมถือว่าถูกนะครับถือว่าถูก ผมจะบอกนะ เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายมันจะเหมือนคดีไอ้บอสกระทิงแดง นะครับ นักกฎหมายก็บอกมันอย่างนี้ครับ ไอ้ตำรวจที่ตายนี่มันไม่ได้มีลูกมีเมีย เงินได้ไปก็ญาติเอาไปหมด นะครับ ญาติเอาไปหมด ทางโน้นเขาก็จะให้นะครับ จะให้เป็นสิบล้านนะ นะครับ แต่ว่า ทั้งฝ่ายกฎหมายก็ไปเจรจาต่อรอง นะครับแสดงฝีมือเจรจา ชำระกันไปเท่าไหร่กันหรือสามล้าน นะครับ ถ้าเป็นผมอีกเหมือนกันนะ และผมรวยแบบ กระทิงแดงนะ ผมให้ไม่อั้นเลย ถ้าผมมีเป็นแสนล้านนะ ผมให้ร้อยล้านเลยถือว่าทำเวรทำกรรมร่วมกันมานะครับ มันไปเกิดคดีเปรียบเทียบกันไงไอเสี่ยเบ้นเมาแล้วไปชนรองผู้กำกับกับภรรยาเสียชีวิต ไอเสี่ยเบ้นนั่น โกนหัวบวช ร้องไห้เสียอกเสียใจ และให้ชำระเงินกับครอบครัวเข้าไปหมดหมดเนื้อหมดตัวเลย สี่สิบหกล้านมั้งครับ สี่สิบหกล้าน แล้วมันยังทำธุรกิจอยู่มันก็ ถือว่ามันทำผิดไปชนพ่อกับแม่เขาอนาคต กำลังรุ่งเลยเป็นรองผู้กำกับ กองปราบ เขาดูแลหลานต่อไป คนเรามันมีวิบากกรรมร่วมกัน นะครับ อันนี้เนี่ย ย้อนมา พอ เรื่อง ไอ้เจ้าพีทเนี่ย ทำอย่างที่ผมบอกเถอะครับ ผมมีความจริงใจในการแนะนำผมไม่ได้รู้จักทั้งสองฝ่ายนะ ผมไม่ได้รู้จักทั้งสองฝ่ายมันจะได้จบไง ไม่นั้นก็ ไปแล้วก็โยกไปโยกมาพรุ่งนี้ไปเลยพรุ่งนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็มีนักข่าวไปอยู่แล้วก็บอกว่าผมกราบขอโทษผมพร้อมช่วยเหลือทุกอย่างครับ เดี๋ยวฝากผมก็ไม่รู้จะหาใครจะมาเป็นตัวกลางเจรจา เป็นตัวกลางเจรจา ก็จะพลอยซวยไปอีก หาว่าเอาอิทธิพลไปขู่ไปเข้าข้างคน ไม่ดี ก็พึ่งตำรวจพึ่งบริการตำรวจนี่แหละครับ เอาร้อยเวรก็ได้ครับร้อยเวรหรือจะเอาท่านผู้กำกับ ที่เกิดเหตุก็ได้ครับ ทำไมผมไปแนะนำเป็นร้อยเวร เพราะว่า เดี๋ยว ร้อยเวรเขาต้องเจอกับคุณลุงคุณป้าอยู่แล้วหรือแม้เขาก็ต้องไปสอบปากคำคุณลุงคุณป้าอยู่แล้วในฐานะผู้เสียหายนะครับก็เป็นตัวกลางในการเจรจานะครับ ซึ่ง ตำรวจก็ทำหน้าที่อย่างนี้มาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับ นะฮะ